ครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนะครับ โอ้มีหลายตัวเลย
ไม่ไม่กล้ามันจะ
มีตัวอะไรบ้างครับ
สี่
นี่เอ้ย มีมาเชลมาด้วย มาเชลมาวิ่งแจมด้วยนะครับ
ตัวถือว่ากิน
อืม elephant
ถ้าอย่างไรในนั้นติดหลัง
King elephant
กล้าขึ้นนั้น กล้าขึ้นเยอะเลยหมดแล้ว ฮะ นี่ อ๋อหมดแล้ว
อืม นี่พังแน่นอนเลย Cow
ที่บวกมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
Race cow
ใช่ขามันชอบเป็นแบบหลุด
อืม Fish King fish
เยอะหมดดิ
Cow race cow
เยอะหมดดิ
Dinosaur อ่า Horse Dinosaur
มันออกแล้วเนี่ยช้าง
Elephant
อืม
Elephant Buffalo อืม
อืมน่ากินเข้าไปสองอันแล้ว
โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย
น่ากินดิ พี่เล่น